เลนมันจะลดลงมาหน่อย ลดแรงม้าลงมาออฟโรดนี่แรงม้าน้อยสุด
ถ้าเกิดเราจะปรับ
เรา
เลน
จะปรับนะฮะเรากดเซตก่อน
อ๋อแล้วเลื่อนเอา
เราเลื่อนลงแล้วก็เซตอีกที
เอา
โอเคนะครับได้แล้วครับ พี่จะกดเซตเลื่อนได้เลย ต้องจอดก่อน
อือฮึ
ดับเครื่องไหม
รถนิ่ง
รถนิ่ง
จอดรถนิ่งเฉยๆครับ
รถนิ่ง
นี่เป็นพวกทริป พวก traction control ผมเปิดไว้ให้หมดครับ จะมีบอกอันนี้หมดเลย
อือฮึ
แบตเตอรี่ นี่ครับ ABS พวก traction อะไรอยู่หน้านี้หมดเลย
อือฮึ
ผมเปิดไว้หมดพี่อยากสะใจพี่ปิดได้ยกล้อสบาย
แล้วเวลาปิดอ่ะ
ปิดพี่ก็เข้าไปเซตธรรมดาเหมือนเดิม แล้วก็ ต้องอะไรก่อน
ฮัลโหลครับ เออส่งรถลูกค้าอยู่
ต้องปิดหน้านี้
ลงไป เออมันอยู่ไหนเนี่ย แยกแคราย เราไม่ให้พี่ต้อมาส่งนี่เลยอะรังสิตเลยอะ
นี่ครับ นี่เป็นพวกคลิป
แกออกมารังสิตหรือเปล่า
อืม
เออ เออเออ เออเออเออ
ABS เราเปิดปิดเราจากหน้านี้เลย
จุดเด่นแครายใช่ไหม
ผมให้ช่างเขาปิดให้ช่างเขาเปิดไว้หมด
โอเคเปิดไว้ก็ได้
ส่งอยู่นี่เลยไอ้
เข้าไปหน้าหลักใช่ไหม
ใช่ครับผม
ออน
หน้าหลักของมัน อันนี้คือ
อ่อนนุช
กิโลที่เราวิ่ง
ไอ้
อือฮึ
มอเตอร์เวย์
อันนี้ผม test มาผมไป test ในบริษัทมา
ครับ
อุณหภูมิน้ำมันเครื่อง
สักพักแล้ว
ครับอันนี้พวกน้ำมัน
เออทำไม
เราวิ่งได้กี่กิโลมันจะบอกเตือน
ควรจะเติม
แก๊ส95เป็นอย่างต่ำครับแก๊สโซฮอล์95
อ๋อ
ขั้นต่ำ
สายเสยเขาเหมาะกับโซฮอลอยู่แล้วใช่ไหม
นะครับ ใช่ครับผม
มันจะไม่แตกอะไรอย่างนี้ใช่ไหม
ไม่ครับ
แต่แถวนี้หาเติมมี95ล้วนยากมากเลย
นั่นแหละครับผมถึงบอกว่าเป็นแก๊สโซฮอล์ ดีสุด95
95ก็ต้องโซ่
ยังต่ำสุด
ผมไปซื้อ
ต่ำสุดเป็นแก๊สโซฮอล์
เอาถังไปซื้อตรงนู้นเนาะ
แล้วพวกน้ำมันเครื่องนี่กี่กิโล
พันโลแรกก่อนครับ
เดี๋ยวมันจะขึ้นร้านให้
ใช่ครับเพราะตั้งไว้มันขึ้น
ตอนแรกผมก็เข้านี้
service ที่เพชรบุรีได้เลย
เดี๋ยวมันจะขึ้นเตือน
เพราะว่าน้ำมันเครื่องพวกนี้ต้องโมโตเล็ก นี่ครับโมโตเล็กกับแตะนี่มาเลย
อ่า ไอตัวพวกนี้ติด GPS อะเมื่อวานไปดูมา ของแรมอะ
ขาตั้ง
ของแรมรู้จักแรมไหม
ครับ
มันติดตรงนี้เหรอมันก็ติดนี้นี่ผมจะเอาติดกับ iPhone น่ะ iPhone ผมมันมี GPS
มันจะมีขายยึดอยู่นี้
เอางั้นก็ต้องตัวเทค
ขึ้นนี่ โทเทคครับ
ใช่ไหมโอลี่เลย
ส่วนมากจะเป็นโทเทค
ยึดกับ iPhone
ใช่ครับ
แม่งพอดีเลยนี่หว่า นะ
ของแต่งเยอะมากไอตัวนี้
จูราเทคนี่ไปซื้อที่ตรงนี้อ่ะกม23หรือว่าต้องซื้อตัวแทนเขา